ย้ำทุกครั้งนะครับ ทุกตัวที่นำมาแชร์ เพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับ ชอบตัวไหนค่อยซื้อนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผม
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผม คลิปนี้จะมาแชร์หวยหลวงปู่สำนักสงฆ์เหมือนเดิมนะครับผม งวดที่แล้วท่านให้เฉียดไปนิดเดียวเองนะครับผม งวดนี้ตามต่อกันอีกสักงวดนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ หวยหลวงปู่สำนักสงฆ์นะครับ งวดที่แล้วนะครับ ท่านให้มาชุดหนึ่งที่เป็นเลขสามตัวก็คือเจ็ดห้าศูนย์นะครับผม ซึ่งงวดที่แล้วก็ออกห้าหนึ่งเจ็ดไปนะครับ เป็นโต๊ดไปนะครับ แต่ผิดจากศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวเองนะครับผม เฉียดมากๆนะครับผม งวดนี้ก็ลองตามต่อซื้องวดนะครับ ส่วนจะให้เป็นเลขอะไรนะครับ ก็ไปฟังกันเลยครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม หวยหลวงปู่สำนักสงฆ์นะครับผม งวดที่แล้วนะครับ ท่านก็ให้ไปเฉียดไปนิดเดียวเองนะครับผม ให้ เจ็ดห้าศูนย์นะครับ ก็ออกห้าหนึ่งเจ็ดไปนะครับ ซึ่งก็ผิดกันแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ถ้าออกเป็นห้าศูนย์เจ็ดก็จะได้ไปนะครับผม แต่วันนี้ท่านก็ให้มาแล้วนะครับ ตามต่อกันซึ่งวันนะครับผม วันนี้ครับหลวงปู่สำนักสงฆ์ให้นะครับ ให้ยังไม่มีเลขสามตัวนะครับ เป็นแค่เลขสองตัวนะครับผม ท่านให้เน้นที่หนึ่งเก้านะครับ เน้นหนึ่งเก้านะครับผม ส่วนรองนะครับ รองให้หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก ส่วนชุดกันนะครับ มี ห้าศูนย์ หกศูนย์ หก หกห้า นะครับผม ชุดกันมี ห้าศูนย์ หกศูนย์ หกห้า นะครับผม ทวนนะครับ หวยหลวงปู่สำนักสงฆ์นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับผม หลวงปู่ให้เน้นที่หนึ่งเก้านะครับผม ลองที่หนึ่งหก ส่วนชุดกันมี ห้าศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็หกห้า นะครับผม ก็ครบตามนี้นะครับ งวดนี้ อ่ะ ก็เหมือนกับที่เห็นแล้วก็ฟังไปในคลิปนะครับผม เหมือนเดิมครับ ช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับ ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณครับ